สวัสดีครับ ผมนายแพทย์อนุภาพอิ่มสำราญนะครับศัลยแพทย์ข้อสะโพกและเข่าเทียมประจำศูนย์กระดูกและข้อโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตครับ ในผู้ป่วยรายนี้นะครับที่อาการที่คนไข้มีอาการเจ็บสะโพกนะครับเกิดจากการหัวกระดูกสะโพกตายนะครับหัวกระดูกสะโพกตายเนี่ยเกิดจากการที่โดยทั่วไปแล้วกระดูกในบริเวณสะโพกเนี่ยจะมีชีวิตนะครับแล้วก็จะสามารถที่จะรับแรงกระแทกต่างๆได้แต่ณวันหนึ่งเนี่ยพอกระดูกหัวสะโพกเนี่ยด้วยปัจจัยใดๆก็ตามนะครับทำให้กระดูกบริเวณนี้เนี่ยมีการตายแล้วก็สลายไปพอมันตายและสลายไปกระดูกที่ตายก็จะทรุดตัวลงไปทำให้ผิวข้อเนี่ยมันยุบลงไปด้วยนะครับณวันหนึ่งพอผิวข้อมันยุบไปเนี่ยทำให้ข้อสะโพกเนี่ยไม่เป็นลักษณะของลูกกลมๆที่อยู่ในเบ้านะครับและทำให้คนไข้เนี่ยมีการเจ็บต่างๆเนื่องจากผิวที่ไม่เรียบของข้อซึ่งสาเหตุอาจจะเกิดจากคนไข้เคยได้รับอุบัติเหตุมาก่อนนะครับทำให้หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงบริเวณหัวสะโพกนั้นขาดไปทำให้มีเลือดไปเลี้ยงนะครับซึ่งคนไข้อาจจะเคยมีกระดูกคอสะโพกหักมาก่อนมีการข้อเลื่อนหลุดของข้อสะโพกนะครับหรืออาจจะเกิดจากสาเหตุอื่นๆเช่นการที่เกิดจากคนไข้เนี่ย หลอดเลือดเนี่ยถูกทำลายจากการที่โดนฉายรังสีนะครับคนไข้อาจจะเคยเป็นมะเร็งในบริเวณอุ้งเชิงกรานต่างๆแล้วต้องฉายรังสีทำให้หลอดเลือด บริเวณหัวสะโพกเนี่ยตายไปหรืออาจจะเกิดจากการที่ได้รับ สารพิษบางอย่างนะครับไม่ว่าจากการที่คนไข้เนี่ยทานสเตียรอยด์นะครับในระยะเวลานานๆเพื่อรักษาโรคต่างๆเมื่อทานสเตียรอยด์ไปเนี่ยบางครั้งสเตียรอยด์จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของไขมันในร่างกายนะครับซึ่งไขมันต่างๆพวกนี้บางครั้งก็จะไปอุดตันหลอดเลือดพอหลอดเลือดต่างๆที่ไปเรียกหัวสะโพกเนี่ยมันตีบตันทำให้หัวสะโพกตายมาซึ่งสาเหตุนี้ก็สามารถอธิบายได้ในกลุ่มที่บางคนที่ดื่มสุราในระยะเวลานานๆก็จะทำให้หัวกระดูกสะโพกตายด้วยสาเหตุจากวิธีนี้เหมือนกันครับ
เนื่องจากอาการที่ผมเป็นเนี่ยมันเป็นมาจาก ข้อสะโพกขาดเลือดทั้งสองข้าง มันเลยทำให้เกิดความทรมานจนถึงตั้งแต่บริเวณเอว ลงหัวเข่านะครับเลยทำให้การใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยลำบากมาก อาการที่เป็นมาเนี่ยถ้าเริ่มต้นก็ ประมาณ10 ปีประมาณ10 ปี แต่ที่จะเป็นมากจริงๆก็ประมาณ4 ปีให้หลัง เริ่มตั้งแต่ตื่นจนถึงหลับเลยครับ แม้แต่ถุงเท้าก็ใส่เองไม่ได้ ไปทำงานเนี่ย ขับรถยนต์เนี่ยก็ต้องเป็นเกียร์ออโต้ การยกของหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องขอช่วยเพื่อนร่วมงานทำให้หมดทุกอย่างครับผมก็ได้ทำการวิเคราะห์ตรวจเช็คมาหมดแล้วก็คือจะต้องทำการเปลี่ยนข้อสะโพกจนว่าวันหนึ่งทนไม่ไหวเลยต้องมาที่โรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตครับก็หวังว่า อาการเจ็บป่วยเนี่ยมันจะหายไปถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้เหมือนเดิม 100% แต่ขอให้ได้สัก 80-90% ก็ดีที่สุดแล้วครับ
โดยทั่วไปแล้วเนี่ยการรักษาในพวกที่มีการตายของหัวกระดูกสะโพกเราจะแบ่งเป็นระยะต่างๆนะครับตามการดำเนินของโรคระยะแรกๆเนี่ยก็คือการที่เลือดที่ไปเลี้ยงหัวสะโพกน้อยลงเราก็จะกระตุ้นให้ ทำการรักษานะครับอาจจะใช้ยาหรือการผ่าตัดเพื่อเสริมสร้างเลือดที่ไปเลี้ยงบริเวณหัวสะโพกรวมถึงลดแรงดันต่างๆที่ในหัวสะโพกเกิดขึ้นนะครับนอกจากนี้ถ้าในระยะหลังๆเนี่ยพอหัวสะโพกเนี่ยเริ่มไม่เรียบเนื่องจากการทรุดตัวของหัวสะโพกนะครับในกรณีของคุณธีรเดชนี่ก็เหมือนกันนี่หัวสะโพกเนี่ยมีการทรุดลงแล้วนะครับพอเราทรุดลงแล้วเนี่ยผิวข้อจะเริ่มไม่เรียบพอมันไม่เรียบเกิดขึ้นมันจะไปเสียดสีต่างๆในผิวข้อนะครับทำให้ผิวข้อพังแล้วคนไข้จะมีการเจ็บมากซึ่งในกรณีรายนี้การรักษาแบบ โดยประคับประคองเนี่ยไม่เหมาะ ครับการรักษาโดยทั่วไปในกรณีระยะที่เป็นระยะ ท้ายๆเนี่ยก็คือการเปลี่ยนข้อสะโพกครับด้วยวิธีการนี้เราไม่ได้ตัดกล้ามเนื้อนะครับเพราะฉะนั้นคนไข้เนี่ยจะสามารถใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยได้อย่างรวดเร็วนะครับฟื้นตัวอย่างรวดเร็วเพราะมีการตัดของกล้ามเนื้อน้อยนะครับข้อ2ประโยชน์ของข้อ2ก็คือ เนื่องจากไม่มีการตัดกล้ามเนื้ออาการปวดหลังการผ่าตัดก็จะดีขึ้นกว่านะครับคนไข้ก็ใช้ยาเพื่อลดอาการปวดผลข้างเคียงจากการใช้ยานะครับก็จะน้อยลงนะครับข้อ3นะครับเนื่องมาจากว่าการผ่าตัดวิธีนี้นะครับเราจะใช้นอนหงายซึ่งสามารถใช้เอ็กซเรย์ประเมินความยาวขาได้สะดวกกว่าการนอนตะแคงนะครับทำให้เวลาการผ่าตัดเนี่ยเราสามารถจะประเมินความยาวขาได้นะครับเราสามารถเปรียบเทียบกับอีกข้างหนึ่งได้นะครับผลก็คือ โดยรวมแล้ววิธีการนี้จะมีการ ผ่าตัดที่สามารถได้ความยาวขาสองข้างที่เท่ากันมากกว่าวิธีการอื่นนะครับเพราะเราสามารถเช็คตำแหน่งของข้อเช็คตำแหน่งของกระดูกได้จากเอ็กซเรย์ในช่วงผ่าตัดเลยนะครับ
ที่ชื่ออารตาสำราญชัยกร เป็นภรรยาคนไข้อะค่ะ คือชีวิตประจำวันมันก็เปลี่ยนไปนะคะ ปกติมันกับว่า คือจะแบบ ไปไหนแบบจะได้สะดวกเหมือนแต่ก่อนมันก็ไม่ได้ ปีนี้มันเป็นไปเยอะมาก เปลี่ยนไปเยอะ คนไข้เจ็บแบบ24 ชั่วโมงเลยอะค่ะบางครั้งกินยาแก้ปวดก็ไม่อยู่อะค่ะ
เวลานัดหมายนี่ต้องใช้เวลาอย่างน้อยชั่วโมงเดี๋ยวแกก็เจ็บตรงโน้นปวดตรงนี้ขึ้นมาเราก็ต้องคอยเสียเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมง มันทรมานครับ
จะบอกว่าทุกคนถ้าว่าสงสัยนะคะสงสัยว่าตัวเองเหมือนกับปวดช่วงสะโพกกันนะคะอย่าปล่อยทิ้งไว้ก็คือให้เป็นอุทาหรณ์เคสนี้ไว้เลยเพราะว่า เจ็บช่วงข้อสะโพกแล้วลงที่เข่านะไปถึงขาก็บอก ทุกคนได้เลยว่าอย่าปล่อยทิ้งไว้เพราะว่าคือเนี่ยเป็นการเริ่มต้นที่เป็นข้อสะโพกเสื่อมแต่ว่าเราไม่สามารถรู้ได้นะระยะแรกที่ไม่ได้ไปพบแพทย์นะคะ
ของคุณธีรเดชนะครับการผ่าตัดก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีนะครับวันแรกนะครับทุกอย่างก็ smooth ดีในการผ่าตัดนะครับเราใช้เวลาผ่าตัดประมาณ3ชั่วโมงนะครับในวันถัดมานะครับคนไข้คุณธีรเดชนะครับก็อาการโดยรวมก็ดีมากนะครับคนไข้เนี่ยสามารถจะเริ่มลุกนั่งอะไรได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะลุกยืนแล้วก็เริ่มเดินได้นะครับแต่ก็อาจจะมีอาการเวียนหัวนะครับจากที่เป็นผลข้างเคียงของการดมยานะครับซึ่งพบได้ทั่วไปในผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัดนะครับยิ่งมีการผ่าตัด2ข้างก็อาจจะมีอาการเยอะนิดนึงนะครับก็พอเข้าวันที่2นะครับซึ่งที่เราไปหัดเดินดูนะแล้วก็ไปสังเกตดูคนไข้ก็สามารถเดินได้ดีนะครับอาจจะมีการใช้เครื่องช่วยพยุงในการเดินนะครับแล้วก็สามารถเดินเข้าห้องน้ำได้นะครับคนไข้ก็ไม่มีอาการเวียนหัวคลื่นไส้อาเจียนอะไรนะครับโดยรวมผมประทับใจกับผลการผ่าตัดครั้งนี้มากครับ
ก็วันแรกที่มาถึงนะฮะวันแรกที่มาถึงก็ตามสภาพก็คือ สะโพกสองข้างจะเจ็บ นะครับการเดินก็จะสเปะสปะ เหมือนลูกตุ้มนิกาแกว่งนกเพนกวินพวกนี้แล้วก็กล้ามเนื้อก็จะไม่มีแรง ครับผมและณวันนี้เนี่ยผ่าไป10วัน 10 วันแล้วก็ กายภาพบำบัด8 วัน ก็เป็นผลที่ดีขึ้นมากครับประทับใจขึ้นมากเพราะว่าจากที่ว่าเดิมเนี่ย เดินต้องแกว่งตอนนี้ก็เดินดีขึ้น ในส่วนของการแกว่งก็ เกือบจะหมดเพราะว่ามันยังมีตรงที่ว่าเราต้องกลับไปบริหารกล้ามเนื้อขาของเราเอง ซึ่งมันอยู่มานานกับเรา ก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราด้วยครับผม ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับ ก็การดูแลการเอาใจใส่ ทุกอย่างดีหมดครับผมบริการอย่างดีและการรักษาก็ดีติดตามอาการก็ดีครับผม รวมถึงน้องๆพยาบาลเจ้าหน้าที่ต่างๆก็ในการเข้าดูอาการ สม่ำเสมอครับ
โดยทั่วไปนะครับผลจากการผ่าตัดวิธีนี้ซึ่งผมเชื่อมั่นว่ามันจะฟื้นตัวค่อนข้างเร็วแล้วก็ผลการรักษาที่ผ่านมาเนี่ยประมาณ1เดือนเนี่ยคนไข้สามารถกลับไปใช้ชีวิตเนี่ยได้ประมาณ 80-90% นะครับจากเดิมนะครับหลังจากนั้นเนี่ย ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ต้องบริหารฝึกกล้ามเนื้อ 10% ที่เหลือเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาฟื้นฟูกล้ามเนื้อภายหลังอีกทีหนึ่งครับเทคนิคนี้เป็นเทคนิคใหม่นะครับทำให้การฟื้นฟูของกล้ามเนื้อเนี่ยค่อนข้างไวแล้วก็คนไข้เนี่ยนะครับ จะไม่ค่อยมีอาการอ่อนแรงมากนะครับโอกาสเลื่อนหลุดก็ค่อนข้างต่ำนะครับจะบอกคนไข้ว่าท่าที่ระมัดระวังเนี่ยไม่มีนะครับเพราะว่าท่าที่จะหลุดเนี่ยเป็นท่าที่ค่อนข้างจะยากมากเพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยคนไข้สามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติผลการรักษาในกลุ่มที่ใช้ข้อเทียมวัสดุใหม่ๆนะครับโดยเฉพาะพวกเซรามิก on เซรามิกนะครับหรือว่าใช้ข้อเทียมที่ผิวข้อเนี่ยทำจากเซรามิกเนี่ยเราเชื่อมั่นว่าอนาคตเนี่ยอาจจะสามารถอยู่ได้เกิน 20 ปีเราเชื่อมั่นอย่างนั้นครับ